วันนี้มาอัปเดตเรื่องนักเตะไทยไปเล่นที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ เมื่อวานไปจัดเดอะเซาท์สแตนก็มีแต่คนถามเยอะมากว่าสารัชอยู่เย็นลงเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่เรนาฟ่ายามากุจิสโมสรเขาใช้คำว่ายามากุจินะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่าเรโนฟายามากุจินะครับมีคนถามว่าตังเนี่ยไปเล่นได้เลยหรือเปล่า คือจริงๆก็ไปเล่นได้เลยครับ แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนตอนนี้ตังเนี่ยมาทำวีซ่าทำงานที่เมืองไทยแล้วก็วีซ่าผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับไปญี่ปุ่นอีกทีเร็วๆนี้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ตังยังลงเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่าปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสนะครับหรือว่าออพอไปถึงแล้วมันปรับตัวเร็วนะครับมันก็จะมีโอกาสลงเล่นได้เร็วซึ่งโค้ชของเขาเนี่ยก็คือเรียวที่ผมบอกไปว่าเป็นอดีตผู้ช่วยของเทกุรู้มารู้ฝีไม้ลายมือของตังดีอยู่แล้วแต่ว่าก็มันก็ต้องอยู่ที่กระบวนการหน้างานแหละครับว่าพอไปถึงแล้วมันจะพร้อมมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวตังจะรีบเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็ปลายเดือนนี้น่าจะมีโอกาสลงเล่นลุ้นลงเล่นนัดแรกกับต้นสังกัดใหม่นะครับเรนาฟ่ายามากุจิในฟุตบอลเจลีกสองนะฮะแล้วก็รอติดตามข่าวให้ดีแล้วกันผมแว่วๆว่าน่าจะมีการถ่ายทอดสดมาให้แฟนบอลไทยได้ดูด้วยแต่ว่ารายละเอียดรอกันอีกนิดนึงนะฮะค่อยว่ากันนะครับนอกเหนือจากสาระที่ไปแน่ๆแล้วนะครับผมก็เคยบอกไปแล้วแล้วก็มีข่าวไปแล้วว่า ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วกำลังจะไปกัมบะโอซาก้าด้วยนะครับล่าสุดก็ได้รับข้อมูลยืนยันมาแล้วว่าเจ้าหนึ่งไม่ได้ไปคนเดียวนะครับแต่ว่ามีเจ้ามิกยศกรบุรพาของหน้าดาวรุ่งของวงการฟุตบอลไทยเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยนะครับมันเป็นการเรียกว่าเป็นการเชิญไปทดสอบฝีเท้าไปซ้อมให้ดูของกัมบะโอซาก้าซึ่งก็เป็นพันธมิตรของชลบุรีนะครับทั้งคู่เนี่ยทั้งชาญณรงค์ทั้งยศกรเนี่ยน่าจะออกเดินทางวันที่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็คงจะไปอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสิบวันอะไรไม่เกินนั้นนะครับไปเล่นไปลองซ้อมไปลองเทสดูก่อนว่าไหวหรือเปล่าถ้าเกิดทางกัมบะเขาเห็นว่ามีแววไหวเนี่ยเขาก็คงจะต้องคุยกันต่อว่าจะมีการยืมตัวมาเล่นในฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะครับคือไม่ได้ว่าไปเพื่อเล่นแน่ๆแต่ไปเพื่อทดสอบฝีเท้าไปซ้อมให้เห็นว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงสำหรับชาญณรงค์กับยศกรนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าจะได้เล่นเอาเป็นว่าไปเทสไปซ้อมไปดูให้เห็นก่อนก็แล้วกันนะครับก็เท่าที่สืบสืบข่าวมานักเตะไทยที่จะไปญี่ปุ่นผมว่ามีอยู่แค่นี้แหละครับสารัชไปแล้วชัวร์ๆชาญณรงค์กับยศกรไปซ้อมให้ดูที่เหลือเนี่ยเงียบหมดเลยนะครับไม่มีไม่มีความเคลื่อนไหวว่าจะมีใครที่มีแววได้ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตลาดรอบนี้ผมว่ามันน่าจะจบแค่นี้แหละส่วนในอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยเจลีกเองมันก็ไม่ได้ห่างจากใครแล้วครับเรามีสุภโชคเล่นอยู่เรามีเอกนิษฐ์เล่นอยู่ก็รอดูโอกาสหน้าว่าจะมีนักเตะไทยไปอีกหรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้ปิดที่สารัชอยู่เย็นและลุ้นที่ชาญณรงค์กับยศกรครับ